สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้า วันนี้ก็เอาบรรยากาศในป่าฝนตกพรอมแพรม มาฝากจ้ะ พามาหาเห็ดคือเก่าจ้ะ แล้วน้องเมย์ก็เจอแล้วจ้ะเห็ดเห็ดในวันฝนตกจ้ะกำลังจะออกดอกเล็กๆเต็มไปหมดเลยอันนี้เห็ดอะไรนะเห็ดมันปูฝรั่ง ให้ทุกคนดูเลยจ้า นี่เลยเห็นไหมดอกเหลืองๆเล็กๆแต่ว่า เราจะไม่เก็บกันเนาะ นี่ยาวมาถึงนี่เลย พึ่งเล็กๆอยู่เลยจ้ะนี่เดี๋ยวรอให้โตก่อน แล้วเราจะพามาเก็บ แต่ตอนนี้น้องเมย์จะพามาเก็บเห็ด นี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานดอกโตๆของเรานี่ไง หนึ่งดอกอุ้ยจะแก่หรือยังเนี่ย แก่แล้วทุกคนจ๋า อ่ะปล่อยให้เขาปล่อยให้เขา เอ่อแพร่พันธุ์อยู่ตรงนี้ซะก่อน เดี๋ยวพาไปเดินไปต่อนะ มันเห็นแล้วอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่ทางนู้น นู่นอุ้ยสองดอกสองดอกทุกคนจ๋า นี่ โอ้ยใหญ่อุ้ยแข็งมาก อือหือ อ่ะอ่ะงัดขึ้นมา นี่อันนี้ยังอ่อนอยู่ เอาดอกนู้นอีกจ้ะ นี่นี่ อุ้ยดอกนี้แก่แล้วไม่เอาจ้ะ ไปต่อกัน ดอกนี้ใหญ่มากทุกคน โอ้แน่นมาก โอ้ยดอกนี้ ขาอวบมากทุกคน รอยมีคนเตะไป เก็บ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 จ้ะฝนตกนะวันนี้ทุกคนจ้ะ โอ้ยมีคนเตะไปแล้วอ่ะเนี่ย หักไปครึ่งหนึ่ง โอ้ยฝนตกมาแล้วไปต่อไปต่อกันทุกคนฝนตกนะวันนี้อากาศเปียกๆ สวยมากสวยมากทุกคน อ่ะ วันนี้จะไม่ตัดขานะพี่ พี่จ๋าวันนี้จะไม่ตัดขาจ้ะจะเก็บรัวๆไปก่อนเนาะไปตัดขาที่บ้านฝนตก ใหญ่มากนี่อีกดอกหนึ่ง ฝนตกจ้ะทุกคน โอ้ย นี่ขาอวบมากตรงนี้ โอ้ย นี่เราจะตัด อันเล็กๆอยู่นู่นสีส้มๆ เราจะไม่ตัดขา เราจะไปอย่างเร็วจ้ะทุกคน ฝนมันตกนะเราจะไปอย่างเร็ว โอ้ยนี่ทุกคนอีกดอกนึงอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ โอ้ใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งอวบ ทุกคน ส่องส่องนี่คือการส่องเห็ด เห็นไหม โอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่เจ้า โอ้ยทำไมมันหักอย่างนี้มีคนลอยลอยมีคนมาเก็บจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย โอ้ยเนี่ย ลอยมีคนมาเก็บไปแล้ว โน่ต้องอีกดอกนึง อ่ะ โอ้ใหญ่ใหญ่ แสดงว่ามีคนมาเก็บ ตรงนี้แล้วเขาไม่เอามันดอกใหญ่ โอ้ยเปียกมากเลยวันนี้ แฉะแฉะแฉะ ตามมาทางนี้ทุกคน โอ้ยนี่นี่นี่ดอกนึง นี่นี่นี่ดอกนึง โอ้ยนี่ สวยนี่ก็เห็ดเห็ดเห็ดตัตติสีส้มเนาะไม่ใช่เห็ดตัตติเอ่อ หวานนะตัวเนี้ยเห็ดไม่ใช่เห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันจ้ะโอ้ย ใหญ่มากทุกคน โอ้ย โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ ใหญ่ใหญ่ อวบมาก โอ้ยเห็นอีกแล้วเห็นแล้วทุกคน นี่เก็บยาวไปแบบไม่ตัดต่อเลยจ้ะ นี่ น่ารักมาก น้องตุมุตุมิ โอ้ย วันนี้ฝนตกมาคนเดียวจ้ะ นี่ โอ้ย สวยสวยวันนี้ มีอีกไหม ส่องส่องทุกคนโอ้ยเห็นอีกแล้วทุกคนเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วจ้ะอยู่นู่น ไปไปไป ไปต่อไปต่อ นี่ นี่กำลังอุ้ยสองดอกสองดอกทุกคน หนึ่งดอกโอ้ยฝนตกฝนตก หนึ่งดอกอันนี้ นี่ น่ารัก โน่นโน่น อยู่ในเขามีดอกนะ ป๊าดทุกคนทุกคนจ๋าโอ้ยสวยมากสวยมาก อุ้ย ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปจ้ะ โอ้ยสวยมาก นางทั้งใหญ่ทั้งสวย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอถ่ายรูปก่อนนะทุกคน โอ้ยดูขานาง อ่าถ่ายรูปชักช็อต น้องเมย์ไม่อยากใส่ถุงมือ นี่ หนึ่งอุ้ยมีลูกมีลูกด้วยนะแต่ว่ามันเน่าแล้วจ้ะ ป๊าดแม่เจ้า แม่เจ้ามันใหญ่มาก ไปไปต่อทุกคนเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะอุ้ยมีแฝดขึ้นมาด้วยหัวหลุด หัวหลุด นี่กำลังจะออกหรือเปล่า เต็มเลยเล็กๆมัน โอ้ย ไปไปมาส่องตะกร้าเราตอนนี้นะ ทุกคนจ้า สวยมาก ดอกนี้ใหญ่มาก นี่อันนี้คือ เห็ดขอน เห็ดขอนสน ต้องต้มก่อนประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเนาะแล้วก็ถึงจะเอามากินได้ แต่อร่อยนะเคี้ยวกุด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 ค่ะ เมย์จะเอาไป ผสมกันเนาะเป็นแกงเห็ดรวม นี่เยอะเลย แต่ว่าจะไม่ตัดขา เดี๋ยวนะ มันจะเคี้ยวกุดๆเหมือนเห็ดขอนบ้านเรา มันจะชอบออกตาม ต้นไม้ กรอบกรอบ เนี่ยช่วงนี้กำลัง กำลังออก มันกรอบมากเลย แกงนี่อร่อยมากแกงใส่ใบตู่บ้านเราเนาะ เขากำลังเริ่มออกไหม ดอกเล็กๆแบบนี้อร่อย อุ้ยยุงก็ยุงก็ได้ยินเสียงฝนตกไหมพี่ <laughs> อ่ะไปต่อ อันนี้คือเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ นี่กำลังตุมๆอยู่เมย์ก็เอาเนาะเมย์ว่ามันกรอบหวานดี เนี่ยแบบเนี้ย ส่งไปอีกนู่นอีกดอกนึง อันนี้คือเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานจ้า โอ้ยสวย ยังสวยอยู่เลยค่ะปิดไว้จ้ะ นี่ลูกแดงๆก็กำลังใกล้สุกแล้วเนาะจะได้เก็บแล้วจ้ะ วันนี้ไม่ได้ตัดขาเห็ดให้ดูนะทุกคนมันรีบ ฝนตกจ้ะ เราก็จะไปต่อกัน ส่องไปเรื่อย นี่เก็บเห็ดในวันฝนตก นอนไม่หลับทุกคนจ๋าถ้าไม่ได้เข้าป่า เนี่ยได้ยินเสียงเห็ดอุ้ยอุ้ยเห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้ว เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว อุ้ยนู่นอีกดอกนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนู้นก่อนจะเอาตรงนู้นก่อน นี่ นี่เลย เห็ดผึ้งขาลายก็เอาจ้ะอ่ะเดี๋ยวมีเอามีดตัดไปเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันสกปรก อืม นี่ รอยอะไรกินไปครึ่งนึง ไปต่ออันนู้นเห็ดไข่นะจ้ะเห็ดไข่บ้านเรา เห็ดไข่บ้านเราจ้าแต่ว่าเมย์ไม่เคยกินเมย์ก็เลยไม่กล้าเอา เห็นเขาบอกว่าอร่อยอร่อยโอ้เห็นอีกแล้วจ้ะเห็นอีกแล้ว นู่น มองเห็นแต่ร้อยเมตรเลย นี่ เจอเห็ดผึ้งขาลาย ลาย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 ดอกปุ๊ปุ๊ นี่ทุกคนจ๋า อันนี้มันกรอบอร่อยนะเมย์ชอบกินลอกลอกขาออกแล้วเอาไปต้ม ขาวจั๊วะเหมือนเดิมเอาต้ม แบบว่า เปิดเปิดน้ำต้มน้ำร้อนๆจ้ะ แล้วก็หั่นเห็ดลงไปจะได้ไม่ทำให้เห็ดดำเนาะ ทางนู้นไม่กล้าไปแล้วมันเริ่มลุกแล้วจ้ะเอาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม ระหว่างเดินทางกลับบ้านจ้ะ เจอเห็ดผึ้งขาลาย อุ้ยแข็งมาก นี่ไปต่อเสียดายขา อีกตัวนึง โอ้ยตัดตัดขามันออกดีๆกัน เก็บมือเดียวไม่ถนัด เจอเห็ดขอนอีกแล้วจ้า พันนี้ดอกใหญ่กว่า นี่ พันนี้ดอกใหญ่ นี่ เมย์เข้าไปตัดที่บ้านนะ ค่อยตัดทีหลัง วิกรอบมากเลยทุกคน เนี่ย อุ้ยหัก ได้ยินเสียงเด็ดโอ้ย กรอบมากเลย อันนี้เห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งจ้ะ เห็ด อันนี้คือเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าเมย์ชอบอันนี้เนาะมันจะแข็งแข็ง มันเมียกมากเลย ทุกคนนะมันเป็นเมียกเมียกนะ มันถูกน้ำจ้ะ เวลาต้มแล้วจะเป็นสีม่วงเห็ดผึ้งชนิดนี้นะ ดอก เขาจะกินกันดอกเล็กๆแบบนี้เขาจะชอบนิยมเอาไปดอง นี่เมย์ก็จะเอาไม่ได้เอานี่ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะทุกคน นู่นทางนี้เยอะเลย มันจะแข็งๆกรอบๆ ทุกคนจ๋า ฝนเริ่มตกขึ้นมาอีกรอบแล้วน้องเมย์ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า วันนี้มีนัดขายผ้าไปแล้ว อ่ะ ได้ประมาณนี้จ้ะ ได้หนึ่งหม้อแกงเนาะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนจ้ะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชม ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย